เบญจสุพรรณกุลนะคะ partner Baker&Mckenzie ค่ะ สถานการณ์ทิศทางของผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการทางการเงิน การธนาคาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไทยสำหรับปี 2020 นี้นะคะ พึ่งคิดว่ามี 2 เรื่องหลักๆนะคะ ที่พึ่งอยากจะพูดถึง เรื่องแรกเนี่ยอยากจะพูดถึงบริการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคล หรือว่าที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในนามของ private Wealth Business นะคะ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของการเติบโตของ private Wealth Business ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 2 ที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนนะคะ เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ การให้บริการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคลนะคะ จริงๆแล้วธุรกิจ private wealth ในประเทศไทยเนี่ยค่ะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมานะคะ ซึ่งในมุมมองของพึ่งเนี่ยปัจจัยที่มันทำให้มีการเติบโตของธุรกิจ private wealth ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 4 ปัจจัยหลักๆนะคะ ปัจจัยที่1เนี่ยคือเรื่องของ growth ของคนในประเทศไทยนะคะ จาก research ที่ทางสมาคมบริษัทจัดการการลงทุนทำมานะคะ ตอนนี้ ทรัพย์สินของคนไทยที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการ หรือที่เรียกว่า asset under management เนี่ยค่ะมีอยู่ 160,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ในขณะที่ growth ของคนไทยปี 2020 เนี่ยค่ะจะพุ่งไปถึง 400,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีgap ค่อนข้างเยอะมากเลยที่จริงๆแล้วทรัพย์สินเนี่ยยังไม่ได้ถูกบริหารจัดการโดยผู้ประกอบการที่มีความรู้ความชำนาญนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจริงๆ ตรงนี้มันยังเป็น market opportunity ของผู้ประกอบธุรกิจที่จะขยายธุรกิจในส่วนนี้นะคะ และถ้าเรากลับไปดูสถิติตั้งแต่รอบปี 2017 ที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีผู้ประกอบการทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะคะ ที่เข้ามานำเสนอบริการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคลเนี่ยเยอะขึ้น ตั้งแต่ปี 2017 ต้นมาเนี่ยเพิ่งคิดว่ามีเกินกว่า 10 รายเลยด้วยซ้ำนะคะค่ะสำหรับปัจจัยส่วนที่ 2 ที่เพิ่งคิดว่าธุรกิจ private wealth เนี่ยจะเติบโตเป็นอย่างมากอย่างต่อเนื่องในปี 2020 นะคะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยค่ะธุรกิจนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่ฐานลูกค้ากลุ่มที่มีความมั่งคั่งสูงก็คือว่ามีเงินลงทุนขั้นเริ่มแรกเนี่ยตั้งแต่ 100 ล้านบาทนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จริงๆก็มีเป็นกลุ่มที่จำกัดนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะของปี 2020 เนี่ยแนวโน้มก็คือมีการขยายฐานลูกค้าไปครอบคลุมกลุ่มที่เขาเรียกว่า mass affluent mass affluent เนี่ยคือนักลงทุนกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพค่ะ ที่มีเงินลงทุนเริ่มแรกเนี่ยอาจจะแค่ 3 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าก็อยากที่จะได้รับบริการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคลด้วยเหมือนกัน ซึ่งผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเห็น Market Opportunity ตรงนี้ว่ามันเป็น แนวโน้มของผู้รับบริการที่ยังต้องการบริการด้านนี้ แล้วก็คิดว่ามีกำลังในการที่จะจ่ายค่าบริการได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเพิ่งคิดว่าเทรนด์ของปี 2020 เนี่ยก็คือมีการขยายฐานลูกค้าเพิ่มเติมจากเดิมที่เป็น High Net Worth มากๆเนี่ยรวมมาถึงกลุ่มของ Mass Affluent ที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจ หรือว่าผู้ประกอบวิชาชีพที่มีความมั่งคั่งรองลงมานะคะ ปัจจัยส่วนที่ 3 ที่ส่งเสริมการเติบโตของตัวธุรกิจ private wealth นะคะเพิ่งมองว่าเป็นลักษณะของรูปแบบการประกอบธุรกิจ เพราะว่าการให้บริการด้านนี้ค่ะ จริงๆ มีรูปแบบการประกอบธุรกิจได้ 2 โมเดลด้วยกันนะคะ รูปแบบที่1เนี่ยซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็น broker model นะคะ broker model เนี่ยถ้าคิดภาพง่ายๆ ก็คือว่าผู้ประกอบธุรกิจก็คือจะให้คำแนะนำการลงทุนกับลูกค้า ดูว่าลูกค้าเนี่ยมีความเสี่ยงยังไง แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าตัดสินใจเองว่าตกลงลูกค้าเนี่ยอยากจะลงทุนตามที่ผู้ประกอบธุรกิจให้คำแนะนำหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอีกโมเดลหนึ่งซึ่งเป็นโมเดลใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น private fund model นะคะ private fund model เนี่ย คือจริงๆก็มีอยู่ตั้งแต่อดีตละ เพียงแต่ว่าความนิยมอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ private fund model เนี่ยคือเป็นโมเดลที่ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยนำเอาสินทรัพย์ของลูกค้ามาบริหารจัดการเลยแล้วก็จะตัดสินใจในการลงทุนแทนลูกค้าด้วย ภายใต้กรอบของนโยบายการลงทุนที่มีการตกลงกันเอาไว้กับลูกค้าล่วงหน้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่เพิ่งบอกว่ารูปแบบการประกอบธุรกิจเนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มเติม เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้ให้บริการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคลนะคะมักจะเริ่มจากรูปแบบธุรกิจแรกก็คือ broker model คือหมายความว่าเขามักจะให้คำแนะนำและให้ลูกค้ายังตัดสินใจเอง แล้วก็ได้ค่าบริการที่เรียกว่าค่า commission fee นะคะ แต่ว่ารูปแบบใหม่ที่เขาขยายคิดว่าจะทำในปี 2020 เนี่ยก็คือรูปแบบของ private fund คือคิดตัดสินใจแทนลูกค้าเลย เพื่อให้มีความคล่องตัวในการที่จะลงทุนให้ทันต่อเหตุการณ์ แล้วก็สถานการณ์ของประเทศต่างๆ ที่เข้าลงทุนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในมุมของผู้ประกอบการเองก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้น จากเดิมได้เป็นค่าคอมมิชชั่นของใหม่ก็จะได้เป็นค่าบริหารจัดการสินทรัพย์ของลูกค้า ส่วนในมุมลูกค้าเองเนี่ยก็ได้ opportunity ในการลงทุนที่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสถานการณ์ในแต่ละประเทศที่เข้าลงทุนค่ะ อันนั้นคือปัจจัยส่วนที่ 3 ค่ะ ปัจจัยส่วนสุดท้ายที่เพิ่งคิดว่ามีการสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคลนะคะ ก็คือเป็นการที่ทางคปภ.ค่ะ เป็นสำนักงาน คุ้มครองหรือว่าดูแลผู้ประกอบธุรกิจประกันเนี่ยนะคะเพิ่งจะมีการออกกฎเกณฑ์มาใหม่ อนุญาตให้บริษัทประกันนะคะสามารถที่จะให้บริการ private fund management หรือการบริหารจัดการกองทุนส่วนบุคคลได้ ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและการแข่งขันของบริษัทประกันในเมืองไทย เพราะว่าอย่างทุกวันนี้ค่ะเวลาเราซื้อประกันเนี่ยมันจะมี product ประกันที่เรียกว่า unit link insurance นะคะ unit link insurance เนี่ยผู้ลงทุนคือจ่ายเงินไปก้อนหนึ่งเนี่ยจะระบุเลยค่ะว่าก้อนนี้ 100เนี่ยอยากจะให้ 20 เป็นในส่วนของการซื้อความคุ้มครองของประกันอีก 80 เป็นในส่วนของการลงทุน ซึ่ง 80 เนี่ยค่ะบริษัทประกันเนี่ยจะไปเลือกให้ว่าควรจะเอาไปลงทุนในกองทุนไหน ในปัจจุบันก่อนที่จะมีกฎหมายใหม่ตัวนี้ค่ะใน 80 เนี้ยจะต้องมีการลงทุนในของที่จริงๆแล้ว list เอาไว้แล้วนะคะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกองทุนที่ list ได้ถ้าอยากจะเปลี่ยนเนี่ยบริษัทประกันต้องวิ่งกลับไปขอความยินยอมจากลูกค้าซึ่งมันทำให้ผลิตภัณฑ์ประกันของประเทศไทยที่เรียกว่า Unit Linked Insurance เนี่ยอาจจะไม่ทัดเทียมเทียบเท่ากับของต่างประเทศนะคะทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็เล็งเห็นความไม่ทัดเทียมตรงนี้ก็เลยออกเกณฑ์ใหม่มาว่า ต่อไปนี้เนี่ยให้บริษัทประกันสามารถที่จะเอาส่วน 80 เมื่อกี้ที่เพิ่งพูดถึงอะค่ะเอาไปบริหารจัดการให้กับลูกค้าได้ถ้าเกิดขอรับใบอนุญาตจัดการกองทุนส่วนบุคคลแถมคณะรัฐมนตรีก็ยังสอดรับในส่วนนี้นะคะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะมีมติอนุมัติออกมาว่าให้มีการออกใบอนุญาตประเภทใหม่เรียกว่าใบอนุญาตจัดการกองทุนส่วนบุคคลเป็นใบอนุญาตแยกซึ่งช่วยลดต้นทุนการประกอบธุรกิจด้วยเพราะว่าจากเดิมเนี่ยค่ะที่ไม่มีใบอนุญาตแยกเป็นตัวเล็กตัวย่อยเนี่ย ผู้ประกอบธุรกิจจัดการกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยต้องจ่ายค่า license fee หรือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเนี่ยเป็นจำนวน 5 ล้านบาท แต่ว่าตามมติครม.ตัวใหม่เนี่ยใบอนุญาตจัดการกองทุนส่วนบุคคลใบย่อยเนี่ยค่ะมีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตแค่1ล้านบาทนะคะมันก็จะเป็นการสนับสนุนให้มีผู้ประกอบธุรกิจหน้าใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทประกันเนี่ยค่ะก้าวเข้ามาสู่การให้บริการความมั่งคั่งส่วนบุคคลเพิ่มมากขึ้นค่ะ อันนั้นคือส่วนแรกที่เพิ่งคิดว่าเป็นเทรนด์หรือเป็นแนวโน้มของตลาดในปี 2020 ส่วนที่2เนี่ยเพิ่งมองว่ามันมีเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านตลาดทุนนะคะคือจากที่เราดูเทรนด์ของตลาดโลกเนี่ยค่ะดูสวิตเซอร์แลนด์ดูสิงคโปร์นะคะมีการเอา เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าบล็อกเชนมาใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนที่เป็นหลักทรัพย์เป็นหุ้นกู้นะคะเพื่อลดต้นทุนในการบริหารจัดการ แล้วก็ทำให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการระดมทุนในตลาดทุนเพิ่มขึ้นซึ่งประเทศไทยของเราก็เหมือนที่ ทุกท่านทราบดีทางรัฐบาลเนี่ยก็มีนโยบาย Thailand 4.0 มีความทันสมัยแล้วก็สนับสนุนให้มีการนำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยค่ะมาใช้ในการนำเสนอธุรกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนนะคะเช่นหุ้นกู้กองทุนรวมหรือว่าธุรกรรมอนุพันธ์เนี่ยเพิ่งคิดว่าเทรนด์ของปี 2020 เนี่ยค่ะ เราจะยังเห็นผลิตภัณฑ์ตลาดทุนพวกนี้อยู่ แต่ว่าหน้าตาหรือรูปแบบในการลงทุนเนี่ยจะสะดวกรวดเร็วขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะของถ้าเรามองถึงผู้ออกผลิตภัณฑ์พวกนี้ขายเนี่ยเขาก็จะขายได้ง่าย ขายได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันในระยะยาวเนี่ยการนำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้อะค่ะจะทำให้ต้นทุนในการออกเสนอขายผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนเหล่านี้เนี่ยลดลงเมื่อเราคิดต่อธุรกรรม ผลดีที่นักลงทุนได้รับก็คือว่าเมื่อต้นทุนในระยะยาวลดลงต่อธุรกรรมใช่ไหมคะก็จะทำให้มูลค่าต่อหน่วยสำหรับการเสนอขายของหลักทรัพย์พวกนี้สามารถเป็นจำนวนที่เล็กลงได้ เช่น อย่างปัจจุบันนี้ค่ะถ้าอยากจะซื้อหุ้นกู้สักใบหนึ่งของบริษัทที่มีสถานะทางการเงินที่มั่นคงเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เงินเป็นหลักหมื่นหลักแสน แต่ว่าในอนาคตการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักในตลาดทุนเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้ไซส์มันเล็กลงก็คือมูลค่าต่อหน่วยเนี่ยอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพัน มันเป็นการเพิ่มทางเลือกในการออมเงินของประชาชน เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยขาลงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ในอนาคตเนี่ยเพิ่งคิดว่ามันอาจจะเห็นภาพที่ว่าคนธรรมดาทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันในมือถือ แล้วก็เลือกลงทุนได้เลย จะเลือกฝากเงินก็ได้ เลือกซื้อหุ้นกู้ ซื้อหุ้นก็ได้ โดยใช้เงินจำนวนไม่จำเป็นต้องมากในแต่ละครั้ง แล้วก็สามารถที่จะเห็นรายงานพอร์ตการลงทุนของตัวเองในเป็นภาพรวมเลย ไม่ใช่เห็นแบบกระจัดกระจายอย่างทุกวันนี้ที่ทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถเห็นพอร์ตการลงทุนของเรากระจัดกระจายตามผู้ประกอบการหรือว่าผู้ให้บริการที่เราใช้อยู่ การนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้เนี่ยก็จะทำให้ดีต่อผู้ลงทุนก็คือทำให้เราเห็นภาพรวมของการลงทุนของทั้งพอร์ต ไม่ว่าจะลงทุนผ่านผู้ให้บริการรายไหนก็ตามนะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันก็เป็นการสนับสนุนต่อนโยบาย Financial Inclusion ของทางรัฐบาลด้วย เพราะว่าทำให้คนที่จริงๆอาจจะไม่ได้มีเงินมากนัก มีทางเลือกในการออมมากขึ้น เพราะว่าราคาต่อหน่วยของผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไทยเนี่ยมันลดลง ความสำคัญของกฎหมายนะคะที่มีผลต่อองค์กรแล้วก็คนทั่วไปนะคะ จริงๆของเมืองไทยเนี่ยเรามีหน่วยงานของรัฐที่ทันสมัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกลต.ของบ้านเราเนี่ยก็มีการออกกฎเกณฑ์มาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ ที่ช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการให้สามารถนำเอาผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนต่างประเทศเนี่ยขายให้กับนักลงทุนไทยได้ เพิ่มเติมจากเดิมที่ขายได้เฉพาะผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไทยที่เป็นสกุลบาท ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นการหนึ่งคือเพิ่มทางเลือกให้นักลงทุน 2 ก็คือช่วยทำให้เป็นตัว แรงกระตุ้นที่ก่อให้เกิดการเข้ามาของผู้ประกอบธุรกิจหน้าใหม่ๆ อย่างเช่นผู้ประกอบธุรกิจที่อยากจะให้บริการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคล จากเดิมเนี่ยสามารถเสนอผลิตภัณฑ์ได้เฉพาะผลิตภัณฑ์เงินบาทที่ขายในเมืองไทย ก็สามารถที่จะเสนอผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศได้ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของสำนักงานกลต.ตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย จากที่ดูข่าวกันไปเมื่อ เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะแบงก์ชาติก็มีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินนะคะทำให้คนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยสามารถที่จะส่งเงินออกไปลงทุนต่างประเทศได้ไม่เกิน 200,000 เหรียญต่อปี US ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยเป็นการเพิ่มทางเลือกในการลงทุนของนักลงทุนไทยที่เป็นนักลงทุนรายย่อยด้วยเหมือนกัน ถ้าเขาสนใจจะลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาก็สามารถใช้ช่องทางการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ตรงนี้ค่ะมาใช้เป็นช่องทางในการลงทุนต่างประเทศได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจริงๆเราจะเห็นเพิ่งพูดด้านที่ผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยคือคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะผ่อนคลายมากเกินไปทางรัฐเนี่ยมีมาตรการในการ balance หรือสร้างสมดุลหรือเปล่า ภายในปีนี้เนี่ยจริงๆทางสรรพากรไทยอะค่ะก็จะมีการออกเกณฑ์ออกมาในลักษณะที่ว่าทางสถาบันการเงินของไทยและสถาบันการเงินต่างประเทศนะคะจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล เกี่ยวกับการลงทุนของนักลงทุนไทย เช่นถ้าคนไทยไปลงทุนในสิงคโปร์ คนไทยไปลงทุนในฮ่องกงอย่างเงี้ยค่ะ ทางสถาบันการเงินที่สิงคโปร์ก็จะให้ข้อมูลมาที่สรรพากรสิงคโปร์ ซึ่งก็จะ auto share มาที่สรรพากรไทย ซึ่งอันนี้ค่ะมันก็จะทำให้ทางรัฐของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างสมดุลได้ เพราะว่าเช็คได้ว่าจริงๆแล้วเงินที่มันมีการไหลออกหรือเก็บไว้ในต่างประเทศเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน แล้วสรรพากรก็ตรวจสอบได้ด้วยว่านักลงทุนที่มีการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเสียภาษีถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ค่ะ ก็เป็นการสร้างสมดุลในรูปแบบของผ่อนคลายด้วยสร้างสมดุลในการกำกับดูแลด้วยค่ะ